到新年了ถึงปีใหม่แล้ว วันนี้เราชื่อขออนุญาตมาอวยพรคำปีใหม่ให้กับเพื่อนๆ พร้อมมาสอนนะคะ อาจจะไม่ถึงอ่าอาจจะเลยหนึ่งนาทีนะ เพราะว่าคำศัพท์มันจะหลายคำศัพท์หน่อยนึงนะ คำศัพท์แรกค่ะ เราชื่อย่า อ่า祝大家是心想事成心想事成ตัวนี้ค่ะ แปลว่า ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่าง幸福快乐แปลว่า ร่ำรวยความสุข恭喜发财ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทองนะคะ幸福快乐恭喜发财และอ่า อีกประโยคนึงค่ะ เจอกันอีกหนึ่งประโยคค่ะ ประโยคที่บอกว่าเฮ้ยสิ่งเก่าๆมันผ่านไปแล้วนะล้วนกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นอะไรเงี้ยอะไรก็ตามมันผ่านไปแล้วนะ ก็ล้วนกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นนะคะ โอเค ยกตัวอย่างเช่นคำนี้ค่ะ日事已过都变成新的了日事已过都变成新的了日事ตัวนี้นะแปลว่าอ่า日ตัวนี้แปลว่าเก่าเนาะ事ตัวนี้ย่อมาจากชื่อฉิงแปลว่าเรื่องราวเนาะ日事แปลว่าเรื่องราวเก่าๆนะ เรื่องราวเก่าๆนะ เรื่องราวเก่าๆก็อีกัวอีกัวคำนี้แปลว่าอีตัวนี้ย่อมาจากอีแต่อีจริงที่แปลว่าเรียบร้อยแล้วกัวคำนี้ที่แปลว่าเคยข้ามผ่าน ประโยคนี้จะแปลว่าสิ่งเก่าๆเนี่ยเรื่องราวเก่าๆเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะ都变成新的了都นี้แปลว่าทั้งหมดเปลี่ยนเฉิงตัวนี้แปลว่ากลายเป็นเปลี่ยนเฉิงนี้แปลว่ากลายเป็น新的了新ตัวนี้แปลว่าใหม่เนาะก็กลายเป็นสิ่งใหม่ๆแล้ว都变成新的了ก็คือล้วนกลายเป็นสิ่งใหม่ๆไปแล้วนะคะ ประโยคนี้พูดแบบนี้นะสิ่งเก่าๆผ่านไปแล้วล้วนกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ภาษาจีนเราพูดแบบนี้ค่ะ日事已过都变成新的了โอเคนะตอบคือ祝大家每天开心没烦恼ก็คือแบบ每天开心ตัวนี้แปลว่าแบบมีความสุขทุกๆวันนะ没อ่า没没烦恼ก็没烦恼คนนี้แปลว่าแบบไม่ต้องกังวลอะไร每天开心没烦恼มีความสุขทุกๆวัน ไม่ต้องกังวลสิ่งใดๆนะคะเนาะ老师爱大家哦老师รักทุกคนนะคะ万事如意新年快乐สุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะ ดิฉันเหล่าชื่อบุ๋มค่ะ หรือจะเรียกว่าครูบุ๋มศิริรัตน์ลินนาสืบค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข ความสงบสุข ความสงบใจนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆวินาที เพราะว่าถ้าเรานะคะ每一秒有幸福นะคะแบบทุกวินาทีเนี่ยให้เรามีความสุขทุกวินาที เพราะความสุขทุกวินาทีจะดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆ เข้ามาหาเรานะคะเพื่อนๆ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ ดิฉันเหล่าชื่อบุ๋มหรือจะเรียกว่าครูบุ๋มศิริรัตน์ลินาสืบค่ะ สวัสดีค่ะ ลาสองรอบแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ